สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการตีสิบเดย์นะครับพบกับเราเป็นประจำทุกวันเสาร์บ่าย 3ฮะกับเราสองคนพร้อมทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจสาระและบันเทิงครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นคุณแม่ใจสู้ฮะเพราะว่าต้องรับมือกับโรคร้ายที่พร้อมที่จะพรากลูกของเธอไปได้ทุกนาทีเรียกได้ว่าต้องทำใจกันรายวันนะฮะเพราะไม่รู้ว่าเช้าตื่นมาลูกของเธอจะยังอยู่กับเธอหรือไม่
ซึ่งแบบนี้ก็คือบีบหัวใจคนเป็นแม่มากๆนะคะคุณอาเอาง่ายๆเลยอย่างเราเป็นแม่คนเนี่ยแค่ลูกเราป่วยหรือเจ็บเราก็รู้สึกแบบอยากเจ็บแทนอยากป่วยแทนแล้วแต่เนี้ยจะต้องมานั่งลุ้นทุกวันว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เราตื่นมาลูกเรายังจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
บอกเลยวันนี้คือบีบหัวใจคุณแม่ทั้งประเทศแน่นอนค่ะ
เพราะว่าลูกของเธอนั้นมีความผิดปกติทางโครโมโซมคู่ที่ 18 ซึ่งเรียกว่าเอ็ดเวิร์ดซินโดรมไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้
ค่ะ
เพียงแค่ร้องไห้ก็ตายได้ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวจากคุณแม่สุดแกร่งคนนี้เลยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่เบ้นจันยาหอมกลิ่นค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยครับ
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นคุณแม่
<laughs> ตื่นเต้นมากนะฮะวันนี้
ตื่นเต้น
แล้วก็ต้องมาเล่าเรื่องราว ที่ตัวเองไม่อยากเจอมาก่อนเลย
ใช่
เรื่องของลูกนะครับลูกที่เกิดมาแล้วก็พร้อมที่จะเสียชีวิตได้ตลอดเวลาเรื่องราวเป็นยังไงเริ่มเล่าเลยตั้งแต่ตอน
ท้อง
ท้องเลย
คือตอนที่ตั้งท้องอะค่ะ ก็เราก็ร่างกายแข็งแรงทั้งพ่อและแม่ แต่ว่า พอเราตั้งท้องได้ประมาณ7 เดือน เราก็คุณหมอก็แจ้งว่าน้องไม่แข็งแรงนะ พิการมีภาวะพิการก็คือมือผิดรูปเท้าผิดรูปแต่ว่าก็ต้องให้น้องอะ คลอดออกมาก่อน โดยการที่หมอเขาก็จะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เพื่อที่จะรองรับน้องตอนคลอดออกมาเพราะว่ามันมีภาวะที่อาจจะเสียชีวิต ในห้องคลอดก็ได้
คุณหมอบอกตอนที่เราตั้งท้องได้กี่เดือนนะฮะ
7 เดือนค่ะ
ตอน7 เดือนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
7 เดือนมาบอก
อีกนิดเดียว
หมายความว่า
จะคลอดอยู่แล้วเพิ่งมา
ใช่
จะคลอดอยู่แล้ว
รู้ว่าผิดปกติ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นก็คือมันยังไม่ต้องเจาะน้ำคร่ำถูกไหมคะเพราะว่าครอบครัวเราแข็งแรงครอบครัวทางฝั่งพ่อก็แข็งแรง
ไม่ต้องเจาะค่ะ หมายถึงว่าที่บอกแข็งแรงเนี่ยคือเราตรวจสุขภาพทั้งของคุณพ่อและของเราแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนท้องตั้งแต่ต้นเขาก็จะมีเจาะเลือดมีต่างๆตาม step ของคุณหมอ มันก็ไม่มีภาวะอะไรเสี่ยงแต่พอมาเจออีกทีก็คือตอน7 เดือนเลยคือ
อ๋อ
คุณต้องทำใจอย่างเดียวเพื่อที่จะให้น้องคลอดออกมาแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันว่า จะรอดหรือไม่รอด
ขออนุญาตถามเลยเพราะรู้ว่ามันบีบหัวใจมาก คุณหมอเขาได้บอกไหมคะว่าถ้าเกิดรอด แล้วเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
คือถ้ารอดแล้วอะค่ะ คือตอนนั้นอะคือคลอดออกมาแล้วอะน้องต้องปั๊มหัวใจถูกไหมคะในห้องคลอดเพราะตอนที่คลอดออกมาคือยังไม่ได้ยินเสียงลูกเลยเสียงร้องของลูกอะค่ะ แล้วก็คุณหมอเขาก็จะเตรียมตู้อบเตรียมห้อง ICU
อันนี้เราคลอด 7 เดือนหรือเราคลอด9เดือนพอดีคะ
คลอด 10 เดือนเลยนะคะ
โอ้
ฮะ
10 เดือน คือตรงตามจนต้องฉีดยาเร่งคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึง
ไม่ตรงตามนี่เลยแล้ว
เพราะด้วยปกติเนี่ยแพทย์ไม่แน่ใจมันจะอยู่ที่37หรือ38วีค
ค่ะอันนี้40
37วีคของแพทย์อะพอดีเป๊ะ แล้วหมอก็จะกำหนดวันคลอดมาให้แต่อันนี้แสดงว่าเกิน37วีค
ใช่แล้วคุณหมอให้คลอดเองด้วยนะคะไม่ให้ผ่า
40
เพราะว่าเขาคิดว่าเราอาจจะมีได้อีกคนนึง
ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าย้อนกลับไปตอนเดือนที่7นะฮะที่คุณหมอบอกว่าผิดปกติหมอบอกหรือเปล่าว่าเป็นอะไร
หมอยังไม่ได้บอกค่ะแค่บอกว่ามีภาวะ น่าจะพิการแน่ๆแล้วก็พอคลอดออกมาปุ๊บก็ส่งตรวจโครโมโซมเพราะว่ามันบ่งบอก คือมือที่ผิดรูปเท้าที่ผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงหน้า ผากช่วงคางอะไรที่มันบ่งบอกอะค่ะเขาก็เลยส่งตรวจโครโมโซม
แล้วตอนที่ยังอยู่ในท้องเนี่ยเราตรวจโครโมโซมได้ไม่ใช่เหรอครับ
อายุไม่ถึงไงคะ
โครโมโซม
แล้วเราไม่ได้ร้องขอเพราะว่า งานตรวจโครโมโซมตอนท้องอะคิดว่าน่า
เจาะน้ำคร่ำค่ะ
ใช่ต้องอายุประมาณ35
จริงๆร้องขอได้
แต่ว่าเราไม่มีความเสี่ยงนะคะก็คือเรา
เข้าใจละ
จากการมุมมองของเราก็คือ ทางฝั่งเราแข็งแรงหมดทุกคนเลยญาติพี่น้องที่คลอดลูกออกมาไม่มีใครเป็นแบบนี้เลยทางฝั่งสามีก็ไม่มีใครเป็นแบบนี้เลยเราก็คิดว่าเราก็เป็นปกติ แล้วอายุก็ยังไม่ถึงก็เลยปล่อย
แต่อย่างของพี่เบนซ์นะแพทเข้าใจคือด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงสามีเราแข็งแรง ไม่มีคุณหมอก็จะบอกเลยถ้าอย่างนั้นนะไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเจาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นวัย35ขึ้นไปแล้วเริ่มตั้งท้องคุณหมอจะบอกเลยว่า อยากให้เจาะ
ใช่
แต่คุณเบนซ์แค่32ตอนนั้นตอนที่ตั้งท้องแล้วก็เห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายในการเจาะน้ำคร่ำก็แพ
ค่ะ
แพง
งด้วย
แพงค่ะคุณอา
คุณเบนซ์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ประหยัดตังค์แล้วทุกอย่าง
ใช่เพราะว่า
ไม่มีอัตราเสี่ยง
เรามองจากสิ่งที่เราเห็นนะคะมัน
ไม่น่าจะ
ไม่น่าที่จะเกิดได้เลยอะค่ะใช่ใช่ค่ะ
ด้วยอายุด้วยความแข็งแรงของเรา
แต่ตอนนั้นก็ลุ้นอยู่ โดยใจก็คิดในแง่ดีว่า
อาจจะแข็งแรงก็ได้
คง
อาจจะแบบ
คนเป็นแม่
ในใจเราก็แบบว่าอาจจะไม่เป็นอะไรมากก็ได้ก็แค่มืออาจจะกำแล้วไม่แบอะไรแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่พอคลอดออกมาปุ๊บพอเราไปเจอที่ ICU แล้วแบบ มันก็ช็อกอะค่ะเพราะว่ามันมีสายมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะแล้ว มันมีการปั๊มหัวใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะตอนคลอดครั้งแรกเลย
อืม
เขาจะดึงท่อออกซิเจนน้องออกถ้าน้องหายใจเองได้
อืม
น้องก็จะได้ไปอยู่ที่วิกฤต แต่เราต้องเซ็นนะคะพ่อกับแม่ต้องเซ็นยินยอม
โอเค
เขาจะไม่ปั๊มแล้ว
อ่ะ
เพราะว่ามีภาวะที่น้องอะหน้าอกจะหัก เขาจะไม่ปั๊มแล้ว เพราะว่ามีภาวะที่น้องอ่ะหน้าอกจะหัก
ใช
เพราะว่าเด็กมัน
่
ใช่
จะปั๊มบ่อยกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้
แล้วเดี๋ยวตอนที่คลอดก่อนคุณอาโทษทีค่ะแพทอยากรู้ว่าอย่างตอนของแพทคลอดสิ่งแรกที่แพทรอฟังเลยคือเสียงลูก
ใช่
แล้วตอนที่เราคลอดแล้ว
มันได้ยินแต่เสียงของเตียงข้างๆ
เรารู้สึกยังไงอะ
ก็คือเราก็ทำใจมาแล้วส่วนหนึ่งเขาก็แค่บอกเวลาคลอดตอนเวลานี้นะแค่นั้นแล้วเขาก็พากัน ไปทำของหมอ
เข้า ICU เลย
ใช่ค่ะ
เอาละ พอเข้า ICU แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้ ว่าลูกเราผิดปกติ
ใช่
อะไรบ้าง
อืม ก็อย่างที่ว่าตัวเขาจะเหี่ยวเหี่ยวอะค่ะ เหี่ยวเหี่ยวเลยอะเล็ก ทุกอย่างเล็กหมดเลยมือเขาจะกำตลอดเวลาเท้าเขาก็จะยาว
อืม
ส้น
อืม
แล้วก็ดูไม่มีแรงมัน แล้วก็ไม่เคยได้กินนมจากอกเราเลย
อืม อืม
เพราะว่าน้องจะดูดกลืนไม่ได้
หนึ่งอาการดูดกลืนไม่ได้ล่ะนะครับอาการนี้แล้วก็มือก็ผิดรูปหน่อยหนึ่งนะฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวก็หน้าก็ผิดรูปหน่อยหนึ่ง
ค่ะค่ะ
อาการอะไรอีก อาการ อวัยวะภายในมีอะไรบ้างที่คุณหมอบอก
ที่คุณหมอบอกก็คือว่ามีหัวใจรั่วร่วมด้วย3 รู
หัวใจ โอ้ย
ผนังกั้นหัวใจอะค่ะ มันเป็นผนังกั้นหัวใจ3รูซึ่งคุณหมอเขา การรักษาคือเขาจะดูกันไปอย่างเงี้ย คืออาจจะสามารถปิดตัวเองหรือเล็กลงได้แต่คุณหมอจะไม่ผ่าหรือจะทำอะไรที่เสี่ยงให้น้องเสียชีวิตเร็ว
ปิดตัวเองหรือเล็กลงได้กำลังพูดถึงรูนะฮะ
เล็กลง 3 รู
รู 3รูในหัวใจเล็กๆของเด็กที่เกิดมา2กิโลเนี่ยฮะ
ค่ะ
กำลังภาวนาว่าร่างกายอาจจะ
มันดังฟู่ฟู่เลยนะคะเพราะว่าเราจะมีเครื่องช่วยฟังเหมือนคุณหมออ่ะเพราะเราต้องไปจับการเต้นหัวใจเองที่บ้านด้วยฟังว่าหัวใจจะเต้นเร็วแบบปึ๊ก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 เงี้ย เราต้องเวลาเราที่เรากลับบ้านนะคะเราต้องคอยนับเสียงหัวใจเต้นลูกด้วย
โอ้โหแล้ว ฟังแล้วได้ยินเสียง
ใช่ค่ะเราต้องมีหูฟังคอยนับ
ใช่แต่ว่าได้ยินเสียงฟู่
ค่ะ มันก็จะมีเสียงฟู่ด้วยแล้วก็ตึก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 เหมือนแบบเสียงม้าควบเลยอะตึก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 เป็นร้อยอะค่ะ120เสียงหัวใจเต้นเขา120
โอ้ย โอ้
100กว่า
ไม่เต้นตุ้ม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 อย่างนี้ไม่เลย
ไม่ค่ะ ค่ะใช่
หัวใจรั่ว3รูนะฮะคลอดมาอะไรอีกครับ
อืม
อาการที่คุณหมอบอกตอนนั้น จำได้ไหม
ก็มีกลัวว่าจะมีภาวะแบบหัวใจล้มเหลวอะ
หัวใจล้มเหลว
ใช่ค่ะ
มีแนวโน้มนะฮะ
ใช่ ก็ถ้าน้องหยุดหายใจอีกครั้งหนึ่งก็คือ จะไม่ปั๊มแล้ว
มีการฟังด้วยมี
อันนี้ตอนฟังนี่เพิ่งจะมาเจอตอนหลังๆค่ะมีหูตีบ
หูตีบ
ค่ะ ได้ยินเหมือนกันคือประสาทหูดี แต่รูหูมันตีบ มันตันนะคะ
อ๋อรู้
ต้องใส่เครื่องช่วยฟัง ซึ่งมันต้องใส่ข้างหลังปกติจะใส่ตรงหู
อ่ะ
ใส่เหมือนหูฟังอะค่ะ
อ๋อรูหูหมายถึงตรงรูของเราตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันตีบข้างหนึ่ง
มันจะตีบลงคือไม่ใช่เป็นรูแบบนี้คุณอาใช่ไหมคะ
รูเล็ก
ใช่ใช่ใช่
รูเล็กอ๋อรูเล็ก
รูเล็ก
ใช่ใช่ค่ะใช่
ลง ก็เลยจะต้องใส่และ
ต้องใส่เครื่องช่วยฟังไว้ข้างหลัง
ช่วยข้างหลัง
ค่ะ
โอเค
แล้วก็สายตายาว
สายตายาวอันนี้คือตั้งแต่เกิดเลยแต่ว่าเรามารู้ทีหลังเหรอครับ
เพิ่งเจอเมื่อประมาณต้นปีเนี่ยค่ะสายตายาว
รู้ได้ยังไงคะคือคุณหมอเขาเทสแล้ว
หาก ทีแรกเขาหลับตานอนหลับตาไม่สนิท แล้วคุณหมอเขากลัวว่าตาแห้งแห้งแล้วมันจะเป็นแผลค่ะ
อ่ะ
ก็เลยไปตรวจพอตรวจไปตรวจมาก็เจอว่าสายตายาว
อืม
ก็เลยต้องจับแว่นใส่แว่นด้วย
มีรูรั่ว3รูสายตายาว รูหูตีบ
เห็นบอกว่าระบบทางเดินอาหาร
ใช่ค่ะ
มีอะไร
เขาไม่สามารถดูดกลืนเองได้ เพราะว่ามันเสี่ยงกับการสำลัก ถ้าสำลักอะค่ะมันจะลงปอด ถ้าลงปอดปุ๊บอะ น้องอะมันจะไม่มีภาวะแบบไม่มีอะไรที่จะต่อสู้ได้อะค่ะเขา ถ้าเขาติดเชื้อในกระแสเลือดก็คือทุกอย่าง จบ จบเลยเพราะเขาไม่แข็งแรงอยู่แล้วไงคะดังนั้นเราต้องให้เขาอาหารทางสายยาง
เหตุการณ์แบบนี้เป็นโรคอย่างนี้มารู้อีกทีว่าคือโรคเอ็ดเวิร์ดซินโดรมใช่ไหม
ไตรโซมี18 เอ็ดเวิร์ดซินโดรมค่ะ
อ๋อนี่ชื่อเต็มเลยนะ
ใช่ค่ะมันเป็นโครโมโซมแท่งที่18มันเกินมา1แท่ง ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็น1ใน 6,000 คนนะคะที่จะเจอตัวนี้เท่าที่หนูอ่าน
เกิดมา1ใน 6,000 โอกาสที่จะมีโรคอย่างนี้
เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราไปถามคุณหมอเลยดีกว่า
โอ้ดีคุณอา
เราจะไปพบกับคุณหมอสองท่านด้วยกันนะครับ จากคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช จะให้ความรู้กับเราครับเชิญครับ
ในกรณีของน้องต้นหอมนะคะก็เป็นโรคที่เกิดจากโครโมโซมคู่ที่ 18 เกินมานะคะเป็น 3 แท่งนะคะหรือเรียกว่าเอ็ดเวิร์ดซินโดรมเราอาจจะคุ้นเคยกับดาวน์ซินโดรมหรือว่า โครโมโซมที่ 21 นะคะที่เจอได้บ่อยๆเนาะอันนี้เนี่ยเป็นความผิดปกติลำดับ2นะคะที่พบได้คือมันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมแบบหนึ่งนะคะเป็นอุบัติเหตุทางพันธุกรรมก็คือไม่มีใครทราบสาเหตุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กที่เป็นเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะเสียชีวิตได้ค่อนข้างเร็วนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ หรือเกิดออกมาเนี่ย 50% จะเสียชีวิตใน 1 สัปดาห์แล้วก็พบน้อยมากที่จะมี ชีวิตยืนยาวไปเกิน 1 ปีนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย 90-95% เนี่ยจะเสียชีวิตภายในปีแรกค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเด็กที่เป็นโรคนี้นะครับกลุ่มของไตรโซมี 18 เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของทั้งการเจริญเติบโต แล้วก็เรื่องของพัฒนาการที่ล่าช้า ซึ่งพัฒนาการที่ล่าช้าเนี่ยก็จะเป็นทุกด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนาการด้านภาษา สติปัญญา พัฒนาการทางด้านอารมณ์ และก็สังคมจะช้าหมดทุกด้านครับอย่างของน้องต้นหอมนี่นะครับถ้าเรามองพัฒนาการที่เราสามารถจะประเมินได้นะครับอย่างเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เรื่องของการสื่อสารทางด้านภาษาเนี่ยก็จะอยู่เท่ากับเด็กอายุประมาณ 2 เดือน แล้วก็เป็นความน่าปลื้มใจสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่น้องต้นหอมทำได้ขนาดนี้ก็เป็นสิ่งที่เกินความคาดหวังของเรานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นผลพวงมาจากการดูแลที่ดีของครอบครัวของคุณแม่ การที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันครับ
นี่แหละครับ
โอ้ขอบคุณคุณหมอมากเลย
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ น้องต้นหอมมาถึงวันนี้ ก็ปรากฏว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
3 ขวบจะ4 ขวบแล้วค่ะ
จะ4 ขวบแล้ว นี่คือเรื่องราวและคุณหมอก็ชมมาตั้งแต่ใน VTR ใช่ไหมฮะ
อืม
เก่งมากพัดยังฟังแล้วฮะ คือ 90% คือจะ จริงๆจะต้องเสียแบบตั้งแต่ขวบนึงไปแล้วแต่นี่น้องคือจะ4
ใช่ค่ะ
ขวบแล้วอะ
เลี้ยงยังไงที่คุณหมอชมเนี่ยเราเลี้ยงยัง
คือ 24 ชั่วโมงแทบจะ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ คือถ้าน้องป่วยเราต้องดูแลเบื้องต้นก่อน เบื้องต้นก่อนเลยค่ะ สมมติว่าเป็นไข้อย่างเงี้ย เราพยายามที่จะดูแลเช็ดตัวให้ยาบรรเทาไปก่อน อย่าพยายามพาไปโรงพยาบาล เพราะว่าถ้าพาไปโรงพยาบาลปุ๊บ ปอดติดเชื้อขึ้นมา จบ
ดูแลกันอย่างเขาเรียกว่าขมักเขม้นและเข้มแข็งอดทนเป็นอย่างมาก
ที่สุดเลยอยากเจอน้องแล้วอะค่ะ
วันนี้น้องต้นหอมอยู่กับเราแล้วนะครับก็เชิญพบกับน้องต้นหอมอายุ4 ขวบนะครับเชิญครับ เอานี่คุณพ่อนะฮะ วันนี้น้องต้นหอมอยู่กับเราแล้วนะครับก็เชิญพบกับน้องต้นหอมอายุ4 ขวบนะครับเชิญครับ เอานี่คุณพ่อนะฮะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เหมือนจะง่วง
นี่แหละครับ4 ขวบนะฮะแต่ว่า
4 ขวบ
บอกว่ามีพัฒนาการ เท่ากับเด็กอายุเท่าไหร่นะครับ
2 เดือนถึง3
คุณ
เดือนประมาณนี้ค่ะ
พัฒนาการเท่ากับเด็ก 2-3 เดือนเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วก็น่าที่จะมีตัวเท่ากับน้องเรซิ่ง
จริงๆน้องเขาก็ยาวเหมือนกันนะคะคุณ
ได้แต่ยาวค่ะแต่น้ำหนัก6
ตัวสูง
โลครึ่งอยู่อย่างเงี้ย ก็คือน้องยังคอไม่แข็งเลยค่ะ
โอ้โหไม่
ใช่ก็คือน้องก็จะทำอะไรไม่ได้เลย
คอก็ยัง
แล้วโดยปกติน้องต้องหัวใจเต้นแบบไหนคะเห็นคุณแม่บอกว่าน้องหัวใจเต้นเร็วมาก
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็เขาก็ให้กินยาหัวใจด้วย แต่ตอนนี้หยุดแล้วเพราะว่ามันดีขึ้นเห็นคุณหมอว่ามันมีรูนึงที่เล็กลง
อ๋อ
เล็กลงนิดนึงแต่ก็เล็กลงอะค่ะ
จากหัวใจรั่ว3รูตอนนี้มีรูที่เริ่มตีบลงแล้ว
เล็กลงแล้วบ้างค่ะก็คือหยุดยาเพราะเราจะพยายามไม่ให้ร้อง
เล็กลงบ้างแล้ว โอเค
ห้ามร้องไห้
ก็ถ้าพอจะแบบพอจะร้องอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบทำยังไงก็ได้ให้เขาหยุดร้องเพราะกลัวเขาเหนื่อย
อ๋อถ้าร้องไห้คือน้องจะเหนื่อย
ใช่ค่ะ
หัวใจก็จะเต้นเร็วเกินไปแล้วก็จะช็อกได้
ถูก ใช่ค่ะ
โอ้ย
นั่นคือสิ่งที่ผมได้พูดนะฮะในช่วงต้นครับท่านผู้ชมฮะว่าแม้แค่ร้องไห้ก็อาจจะเสียชีวิตได้ ความที่เหนื่อยเกินไปแล้วก็หัวใจเนี่ยผิดปกติอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้หัวใจล้มเหลวว่างั้นนะใช่ไหมฮะ เห็นบอกว่าต้องเลี้ยงเอง 24 ชั่วโมงแม้กระทั่งเวลาทำงาน คุณเบนซ์นี่ทำงาน
ยังต้องทำงานด้วยค่ะ
ยังต้องทำงาน
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ให้ใครเลี้ยงลูกเราด้วย
อย่างว่าค่ะมัน เคยถามแล้วแต่มันไม่มีใครกล้าเลี้ยงเพราะว่าน้องจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไปจ้างใครเลี้ยงอ่ะเขาก็กลัว และอย่างหนึ่งมันต้องมาดูแลเรื่องสายยางเรื่องปั่นข้าวเรื่องฟีด ถ้าสำลักขึ้นมาเขาก็ไม่มีใครเอาก็เลยต้องดูกันเอง
วันนี้เรามีเพื่อนที่ออฟฟิศของคุณเบนซ์มาคุณปูสิริจันทร์ใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณปูครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณปูด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ
คุณปูครับเป็นยังไงฮะน้องเลี้ยงน้อง
้
ต้นหอมมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ตั้งแต่เขาออกมาค่ะ ก็ช่วยแม่เขาเลี้ยงทุกวัน
เหรอฮะ
ค่ะ
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็ส่วนมากนะคะตอนเช้าก็จะคอยดูเขาตอนแม่เขาไปปั่นอาหาร แล้วก็เวลาแม่เขาไม่อยู่ไปโรงพยาบาลก็จะคอยดูแลเขาแทนแม่เขา
เราเอากล้องไปจับภาพนะฮะแต่ละคนดูนะครับว่าเขาเลี้ยงกันอย่างไรโดยที่คุณแม่ไม่ต้องดูด้วยอ่ะไม่ต้องอยู่ด้วยอยู่ด้วยก็ได้แต่ว่าทุกคนยินดีที่จะช่วยกันเลี้ยงดูครับ
เขามีความสุขอ่ะ
โอ้โหปรบมือได้อีกทีครับ
เขามีความสุขอ่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าฝากเลี้ยงได้เลยถามจริงๆเคยท้อบ้างไหม
เคย
เนาะมันก็เป็นคำถามที่
มันเหนื่อยอะค่ะบางทีมันเหนื่อยจนแบบ ไม่อยากทำอะไรแล้วไม่อยากเอาอะไรบนโลกใบนี้แล้ว ถอดใจมีค่ะ
แล้วไงเราทำใจยังไง
มันก็เคยแบบ คิด
คิดว่าอะไรอ่ะ ก็เดาได้แต่เดานะฮะแต่ว่าอ่ะคิดเคยคิดว่ายังไง
ไม่อยากอยู่แล้วอะ มันเหนื่อย สงสาร
แน่นอนเป็นใครใครก็ย่อมที่จะมีความรู้สึกแบบนี้ในความเป็นมนุษย์เนี่ยนะฮะ ในความเป็นความลำบากที่เราจะต้องฝ่าฟัน ในความเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบ ต่อชีวิตชีวิตหนึ่งเล็กๆช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราโดยตรง จำเป็นที่จะต้องสู้ ก็ย่อมที่จะมีบางเวลาบางโมเมนต์
ม
ที่ท้ออยู่บ้างว่าจะไม่เอาแล้ว
ี ถ้า ใช่บางทีมันมีมันก็ดำดิ่งไปเลยค่ะลึก
แล้ว
แล้วเรากลับมาได้ยังไงอ่ะ
กลับขึ้นมาได้ยังไง
เราก็คิดว่าแล้วเราจะทำยังไงอะฆ่าลูกเราเหรอ
อืม
ฆ่าลูกก่อนเหรอแล้วก็ฆ่าตัวตายเหรอ
แต่กี้นี่คิดอย่างเงี้ยคิดว่าคุณเบนซ์จะคิดแบบนี้ว่าจะทำร้ายลูกและทำร้ายตัวเอง
แล้วเรา ใช่ ใช่แล้วเราจะทำยังไงอะจะจับแขวนคอเหรอหรือจะ
จะบอกว่า เอ้ย
อืม
กรอกยา มันก็ทำไม่ได้อะค่ะแล้วมันก็เลยกลับมาคิดว่า เดี๋ยวอย่าพึ่งแล้วก็โทรหาเพื่อนโทรหาญาติคุยคุยคุยไป ก็เหมือนทำให้ลืมได้ มันทำไม่ลงอะค่ะ
คุณเบนซ์ ทราบไหมครับว่าคุณเบนซ์กำลังทำกุศลที่ยิ่งใหญ่มาก กุศลของการช่วยเหลือชีวิตชีวิตหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียว แม้ว่าชีวิตนี้จะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นชื่อได้ชื่อว่าเป็นลูกเราก็ตาม แต่มีมากมาย ที่ทอดทิ้งลูกที่เกิดมาแล้วมีร่างกายปกติธรรมดา ครบ32ประการแข็งแรงสมบูรณ์เขายังทิ้งได้ นั่นคือบาปมหันต์แต่นี่คือบุญมหาศาลใหญ่หลวงมาก ที่คุณเบ้นทำให้กับลูก ความไม่ย่อท้อมีท้อบ้างแต่ว่าดำดิ่งลงไปแล้วขึ้นมาได้ คือกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สั่งสมมาเนี่ยตลอด4ปีมหาศาลเหลือเกินหมายรวมถึงเพื่อนๆอีก6คนที่อยู่ที่ออฟฟิศด้วย
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดมากเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทำมา อย่าได้คิดนะครับ อย่าได้คิดที่จะล้มล้างบุญที่เราทำมาด้วยการทำบาป จะด้วยวิธีใดก็ตาม เราขอเอาใจช่วย เราขอเอาใจช่วยน้องต้นหอมให้แข็งแรงวันแข็งแรงคืนนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
ฟั งตานะลูกนะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ฟังใหญ่เลย
อืม
นะแข็งแรงลูก ฝากถึงกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ อย่าคิดแพงเลยครับค่าตรวจน้ำคร่ำนะฮะ ให้ถูกๆนะครับฝากด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณเบนซ์แล้วก็ขอเอากำลังใจช่วยอย่างที่ว่าขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับคุณ
ค่ะ
นะคะ
เบนซ์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคุณอาขอโทษ
เป็นอะไร
น้องเจ็บขามากคุณอา
เป็น
คืออันเนี้ยคือยัง
ไปทำอะไรมา
แพทว่าน่าจะเป็นเท่าที่ว่าแพทเนี่ยใส่ส้นสูงทุกวันแล้วใส่แล้วใส่นานๆแล้วมันก็เริ่มรู้สึกเจ็บอย่างวันนี้ดีนะยังใส่ได้บ้างก่อนหน้านี้ใส่ไม่ได้เลยคุณอาเจ็บมาก
โอ้โหอย่างนี้อาคิดว่าแพทเนี่ยเป็นโรครองช้ำแน่นอนโรครองช้ำนี่ถ้าเจ็บซ้ำๆระวังจะเดินไม่ได้เลยแพทเอางี้อามีครูฝึกโยคะคนหนึ่งเขาช่วยแพทได้แน่นอนจากอาการรองช้ำแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ไปดูคลิปนี้เลยครับคลิปรองช้ำเจ็บเท้าใช้เท้าเยอะโยคะช่วยคุณได้เชิญชมเลยครับ
ดูเลย
ช้ำกว่าการตกเป็นรองก็คือการเป็นรองช้ำนี่แหละคุณครูบางคนแบบ
ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ช้ำใจใช่ไหมหมอ
ไม่ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นเอ็นฝ่าเท้าอักเสบครับก็คือตรงพังผืดที่อยู่ตรงใต้ฝ่าเท้าเราเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าใช้งานหนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
เจ็บมากเลยค่ะคือเวลายิ่งนอนตื่นเช้าๆมาเนี่ยจะเหยียบพื้นแทบไม่ค่อยได้เลย
เพราะนั้นไม่ได้ทำแต่ข้างที่เราเป็นนะคะต้องทำทั้งสองข้างด้วยให้มันสมมาตรกันนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาหัวเข่าและน้ำหนักตัวมากไม่แนะนำให้มีการนั่งยองๆเกิดขึ้นนะคะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ